สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่สาวเจ๊หมูทำราดหน้าให้ทานค่ะ แต่ราดหน้าของนางไม่ธรรมดานะ เพราะว่านางจะใช้เกี๊ยวทอดมาแทนเส้น แปลกใหม่น่าทานสุดๆเลยน้ำราดหน้าข้นๆหอมๆราดบนเกี๊ยวทอดกรอบๆยิ่งใส่หมูด้วยบอกเลยค่ะว่าอร่อยนัวมาก พอทานคู่กันแล้วเจ๊ฟินสุดๆไปเลยค่ะ ไปค่ะทุกคนไม่รอช้าไปดูนางทำอาหารที่ครัวกัน ขั้นตอนแรกค่ะนำคะน้าที่ล้างเรียบร้อยแล้วมาหั่น โดยจะหั่นให้ยาวเท่าๆกันนะคะ จากนั้นนำหมูมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ บางๆได้เลยค่ะ เอาขนาดพอดีคำ น้ำราดหน้าของเราเนี่ยจะได้ซึมเข้าเนื้อหมูแบบนุ่มๆ ต่อมาค่ะนำเกี๊ยวแผ่นมาตัดแบ่งเป็นสามส่วนเล็กๆ ให้เท่าๆกัน แล้วค่อยๆคลี่ให้แผ่นเกี๊ยวเนี่ยแยกตัวออกจากกัน เวลาทอดจะได้ไม่ติดกันค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน แล้วก็ไปเริ่มหมักหมูกันต่อเลยค่ะเริ่มจากนำหมูที่หั่นไว้ใส่ลงในชาม ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส น้ำมันงา น้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม พริกไทยป่น ตามด้วยไข่ไก่ค่ะสองฟองตอกลงไปได้เลยค่ะ ไข่ไก่จะช่วยเพิ่มความนัวแล้วก็ texture ให้น้ำราดหน้าของเราเนี่ยโอ้โหอร่อยเลยนะคะ จากนั้นก็ใช้มือคลุกเคล้าให้เข้ากัน อย่าลืมสวมถุงมือเพื่อความสะอาดด้วยนะคะ ต่อมาก็ทำน้ำราดหน้ากันค่ะ เริ่มจากใส่แป้งมัน ตามด้วยซีอิ๊วดำค่ะ และก็น้ำเปล่า จากนั้นคนให้แป้งละลายเข้ากันดี เสร็จแล้วเราไปทำราดหน้ากันต่อเลยค่ะ เริ่มจากตั้งกระทะค่ะ ตามด้วยน้ำมัน น้ำมันเดือดแล้วตามด้วยกระเทียมที่ทุบไว้พอหยาบ ผัดให้มีกลิ่นหอมแล้วก็เปลี่ยนสีเล็กน้อยนะ ต่อมาเติมเต้าเจี้ยวลงไปค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ ใส่ลงไปให้ท่วมเลยนะ จากนั้นตามด้วยหมูที่หมักไว้ แล้วคนได้เลยค่ะ ให้หมูไม่ติดกัน คนไปเรื่อยๆจนไข่แล้วก็หมูของเราเริ่มสุก ต่อไปก็ใส่น้ำแป้งที่เราได้ผสมไว้ค่ะ น้ำราดหน้าของเราจะได้เหนียว แล้วก็คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนน้ำมีความเหนียวแล้วก็ข้นมากขึ้น เสร็จแล้วก็ใส่คะน้าลงไปค่ะ แล้วก็คนเรื่อยๆเลยนะจ๊ะ ให้คะน้าสุกดี หรือใครจะใส่ผักชนิดอื่นเพิ่มก็จัดได้ตามชอบเลยค่ะ คนให้น้ำราดหน้าเดือดและก็เหนียวข้นได้ที่ตามที่เราต้องการ กลิ่นหอมน่าทานมากเลยค่ะทุกคน เมื่อได้ที่แล้วก็ตักน้ำราดหน้าราดลงบนเกี๊ยวที่เราได้จัดจานไว้แบบสวยงามเลยค่ะ ราดให้ท่วมๆเกี๊ยวทอดของเราเลยนะ หอมอร่อยหมูชิ้นนุ่มๆหนาๆกำลังพอดี แถมความนัวจากไข่เนี่ยโอ้โหบวกเข้าไปอีกค่ะ ทานคู่กับเกี๊ยวกรอบๆเนี่ยโอ้โหบอกเลยค่ะว่าเข้ากันลงตัวมาก ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวนผัดไทยและขนมจีนหมูหิวทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะคะ